สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับ ก็เข้ามาดูในแอปขุด Pi Network นะครับ ผมยังเหลือขั้นตอนที่ทำยังไม่ครบขั้นตอนนะครับผม ก็มาเริ่มดูกันเลยครับผม กดไปที่ 3 ขีดด้านบนซ้ายครับ กดไปที่ Manage นะครับผม จากนั้นนะครับก็กดไปที่รายการตรวจสอบพร้อมเข้าสู่เครือข่ายหลักครับ ตรงนี้นะครับมันยังเป็นเขียวไม่หมดนะครับ ของผม 1 2 3 นะครับ ก็เขียวไปแล้วนะ ก็ลองดูนะครับผม อ่านดูนะกำหนดระยะเวลาในการโอนก็ 200 กว่าวันนะครับผม เมื่อวานนะครับได้ทำขั้นตอนที่ 4 ไปนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำขั้นตอนที่ 6 นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำขั้นตอนที่ 3 นะครับ ที่สร้างกระเป๋าเสร็จนะครับผม มันยังทำขั้นตอนที่ 6 ไม่ได้นะ ต้องรอ 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เกิน 24 ชั่วโมงมานะครับ ผมก็เลยมาทำขั้นตอนที่ 6 นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เลื่อนลงไปครับผม ก็กดฉันยอมรับนะครับค่อยความละกุญแจกระเป๋าไม่ถูกต้องลอง โอเคนะครับผม ก็คือเขาจะให้เอาซีดนะครับผม ที่เราสร้างกระเป๋าใน Wallet ไปนะครับ ผมก็เอามาใส่นะครับ เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับ การนำซีดนะครับผม ซีดตรงนี้สำคัญมากนะครับ อย่าให้ใครเห็นนะครับ อย่าให้ใครรู้นะครับผม เราไปเอาที่ไหนนะครับ ก็ไปที่ คือเรามีการบันทึกไว้ในออฟไลน์นะครับ ก็เช่นเราจดไว้นะครับผมหรือจะเอาไว้ที่ใดที่หนึ่งนะครับผมจากนั้นนะครับผมมาขั้นตอนนี้เราก็นำซีดนะครับซีดกระเป๋า wallet ของเรานะครับ ที่เราสมัครไว้ในขั้นตอนที่ 3 นะ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ก็พอใส่ซีดเสร็จนะครับ ก็เข้ามาในหน้าต่างนี้นะครับผม ก็อ่านดูนะครับ ก็หมายความว่ามันมีส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ล็อกนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมกดไป 90% ล็อกไว้นะ อีก 10% นะครับ ก็คือไม่ได้ล็อกนะครับ 10% มันจะโอนไปที่Mainnet นะครับผมเป็น wallet ของเรานะ ส่วนที่เหลือนะ 90 ก็จะล็อกไว้นะครับ จนระยะเวลา 3 ปีที่ผมกำหนดนะครับ ปลดล็อกก็จะโอนไปได้หมดเลยนะครับผม ก็ตกลงเข้าใจครับ ย้อนกลับมานะครับ ก็ขั้นตอนที่ 6 นะครับ ก็เป็นสีเขียวแล้วนะครับ เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราไม่ต้องทำอะไรนะ ลองกดไปดูนะครับ มันไม่ให้กดอะไรเลยทั้งนอกจากว่า เหรียญ ที่ส่วนหนึ่งนะครับผมมันจะโอนไปที่ wallet ของเรานะครับผม เมื่อก่อนนะครับผม ก่อนที่เราจะทำขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 8 นะครับผม ก่อนนั้นมันจะเป็นสีออก ไม่ใช่สีเขียวนะ มันตรงเหรียญของผมมันจะมีคำเตือนนะครับ ว่าเรามีความเสี่ยงที่จะสูญเสียเหรียญนะครับ ตัวหนังสือตัวนี้ก็จะหายไปครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนภาษาไทยได้นะ เป็นภาษาอย่างอื่นก็ได้ครับผม